เปิดตัวนะครับผมแบรนด์น้องใหม่นะครับพร้อมแอปพลิเคชันด้วยนะครับก็คือแบรนด์อยู่ดีนั่นเองครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่จะตอบโจทย์ลูกค้านะครับที่ต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับโดยที่ไม่อยากใช้เงินก้อนใหญ่นะฮะก็จะมีการให้ผ่อนชําระครับโดยที่มีดอกเบี้ยแค่สู์เนครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าครับด้วยแอปพลิเคชันครับทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ ้องตัวแน่นอนครับเพราะว่าตอบโจทย์สถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะฮะแน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องการซื้อเครื่องใชนไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่อยากใช้เงินทางต้นนะครับก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้นะครับผมโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกฮะทุกวันนี้คือโลกของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับมันก็ต้องทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายครับแอปทางไฮเออร์แล้วก็อยู่ดีเนี่ยก็เห็นความสำคัญตรงนี้ครับก็ทําแอปขึ้นมาให้สามารถสั่งการ งใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นภายในบ้านนะฮะโดยแค่ใช้สัมผัสปลายนิ้วผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันเท่านาั้นเองคถูกต้องครับสามารถสั่งการได้จากนอกบ้านด้วยนะฮะเช่นสมมุติว่าวันนี้อากาศร,ร้อนมากนะฮะกำลังจะถึงบ้านแล้วเราก็กดสั่งการเปิดแอร์จากนอกบ้านตอนที่อยู่ที่ทํางานก่อนก็ได้นะฮะพอเข้าไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยแอร์ก็เย็นทันทีเลยนะครับค,ครับก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับ แอปพลิเคชันอยู่ดีนะครับรวมถึงแบรนด์เครื่องจักไฟฟ้าไฮเออร์ครับการันตียอดขายนะฮะอันดับหนึ่งของโลกครับ13ปีซ้อนนะครับผมก็ใครนึกถึงเครื่องจักไฟฟ้าชิ้นไหนครับก็ขอให้นึกถึงไฮเออร์แล้วก็อยู่ดีครับผมตัดด้วยครับละครครับผมก็ถ่ายมา2ปีแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับก็นานมากเลยนะครับผมเพราะว่าเออด้วยถ่ายยากด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของบทที่ค่อนข้างแบบ อย่างที่บอกมันมันถ่ายยากเพราะเป็นแอคชั่นนู่นนี่นะฮะแล้วก็มีติดเรื่องโควิดเนาะที่แบบว่าหยุดกันไปหลายเดือนนะฮะแล้วก็พอกลับมาถ่ายนะฮะก็สลับกันติดนะครับผมนะฮะไม่ถึงว่านักแสดงบ้างตอนล่าสุดนี่ผพ่วงกับติดนะฮะแต่ผพ่วงกับไม่ยอมหยุดนะครับ้กวงกับก็เลยจำกับผ่านออนไลน์นะครับผมครั้งแรกของโลกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงคือคืออย่างนี้ฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ย นักแสดงเนี่ยผัดกันติดจริงๆนะฮะอย่างเช่นน้ําตาเนี่ยไปเจอคนเป็นมาก็เสี่ยงสูงต้องกักตัวจะกลับมาถ่ายผมก็ติดอีกผมก็ไปรักษานะครับผมจะนู่นจะนี่กลับมาถ่ายผัดกันติดนู่นนี่ล่าสุดครับผู้กํากับนะฮะก็ติดแต่ทีนี้คือหยุดไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าต้องถ่ายทุงทีปิดกล้องนะครับผู้กำกับก็แบบว่าสู้มากก็เลยทีมงานก็เลยเซตขึ้นมาครับให้กํากับแบบออนไลน์นะฮะก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยเดินถือโทรศัพท์แล้วก็ส่องเดินไปใช่ฮะแล้วก็มีการแตบบเขาก็ต่อเรื่องแบบ ช่องทางให้ทางผู้กำกับนี่ยสามารถเห็นการกํากับจากที่บ้านได้ด้วยอะไรเงี้ก็ผู้ช่วยก็คือต้องเดินถือมือถือห้อยลําโพงนะฮะผู้กำกับพูดไปเราก็ได้ยินทางลำโพงไปอะไรเางี้กำกับผ่านทางนั้นไปนะก็เป็นรูปแบบมิติใหม่ของการกำกับครับผมตอนนี้ใกล้รยตอนนี้ใกล้แล้วครับอบทมาครบแล้วนะฮะก็เหลืออีกนิดเดียวครับคิดว่าภายในกลางปีนี้น่าจะได้รับชมกันครับผมเพราะว่าเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะมี สายลับดิบกลอสครับผมพีมิ์ได้บอกเลยนะฮะสายลับดิบกลอสนะฮะก็พอดีเรื่องนี้เท่าที่ผมทราบมาก็อาจจะได้ไปออนแอร์ที่เมืองจีนด้วยแล้วก็จะได้ไปลงแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะฮะก็อาจจะต้องมีการนําไปเรียกว่า,าทําซับไตเติ้ลอะไรอีกสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมไปชมกันครับผมสนุกขนาดแน่นอนครับสนุกครับเป็นแอคชั่นคอมเมดี้นะฮะซึ่งตอนที่ตอนแรกพี่น้องติดต่อมานะครับพี่น้องก็บอกว่าน้องบอยคะเดี๋ยวมาเล่น เออ่ละครกับพี่หน่องนะคะเป็นแอคชั่นคอมเมดี้ตลกมากๆเลยค่ะเป็นพอเล่นคะคือแอคชั่นแบบเต็มร้อยเลยนะครับผมผมว่าผมว่าโอ้โหคอมเมดี้ก็ก็มีแต่ว่าแอคชั่นแบบหนักหน่วงมากนะฮะจนแบบผมว่าโอ้ผม37แล้วนะตอนนี้ผมว่าแอคชั่นก็ยังยังไหวอยู่ฮะแต่ว่าแอคชั่นเยอะมากครับก็อยากให้ชมฮะสนุกมากเพราะว่านอกจากผมน้ำตาลแล้วยังมีคู่ของปั้นจันนะฮะแล้วก็ปรางแล้วก็มีน้องก๊อตนะครับกับวีเจมายครับก็มีทั้งหมด3คู่ฮะสนุกแน่นอนครับผม ตอนนี้ละครยังยังไม่ได้มีครับเดี๋ยวราจบเรื่องนี้ก่อนนะฮะก็ถ้าจะอีกอันหนึ่งก็มีภาพยนตร์นะครับของของหมอมน้อยครับ the six character เรื่องนี้ผมไปรับเชิญนะฮะก็ติดตามชมกันได้ไปแล้วอ่ะอีกไม่นานนี้ฮะ six character